สวัสดีค่ะ ฟิล์มลักษิกาศรีวงศ์พุก นักวิชาการเคมีจากบริษัท GAMMACO ค่ะ ในวันนี้นะคะ ฟิล์มก็จะมานำเสนอและสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องชั่งดิจิตอลแบบแสดงผล 4 ตำแหน่ง ยี่ห้อ WANT BALANCE รุ่น FA2004G ค่ะ โดยเครื่องชั่งตัวนี้นะคะ จะเหมาะกับห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากสามารถแสดงผลได้ละเอียดถึง 4 ตำแหน่งทศนิยมค่ะ และยังมาพร้อมกับตู้ครอบกันลมที่ช่วยเพิ่มความเสถียรและความแม่นยำให้กับตัวเครื่องชั่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่สเปคของตัวเครื่องชั่งกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องชั่งรุ่นนี้นะคะ สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุด 200 กรัม มีค่าความละเอียดอยู่ที่ 0.0001 กรัม และยังมาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอล LCD มี backlight ทำให้มองค่าที่ได้ได้ชัดเจน สามารถเลือกเปิดปิดได้ขณะใช้งาน และมีปุ่มกดระบบสัมผัสง่ายต่อการใช้งานอีกด้วยค่ะ เครื่องชั่งตัวนี้นะคะ มีระบบ external calibration หรือการสอบเทียบภายนอก โดยการใช้ตุ้มน้ำหนักขนาด 200 กรัม ซึ่งให้มาพร้อมกับตัวเครื่องค่ะ และด้านหลังของตัวเครื่องยังมีพอร์ต RS 232 สำหรับเชื่อมกับเครื่องพิมพ์ได้อีกด้วยค่ะ เราไปดูที่วิธีการใช้งานและการสอบเทียบตัวเครื่องชั่งกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนเปิดการใช้งานนะคะ แนะนำว่าควรเลือกสถานที่สำหรับการวางเครื่องชั่งดังนี้ค่ะ 1. วางเครื่องชั่งบนโต๊ะที่มีความมั่นคงไม่สั่นคลอนง่าย 2. วางเครื่องชั่งบริเวณที่มีพื้นที่เหลือรอบๆ เพื่อให้สะดวกแก่การชั่ง ป้องกันการชนหรือการหกหล่นของสารเคมีขณะชั่งค่ะ 3. ควรวางหลีกเลี่ยงแสงแดด ไม่ควรให้เครื่องชั่งโดนแสงแดดโดยตรง รวมถึงพื้นที่ที่มีความร้อนหรือความเย็นสูง และบริเวณที่มีลมพัดโดนเครื่องชั่งโดยตรงค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้สถานที่ในการวางเครื่องชั่งแล้วนะคะ ให้เราทำการปรับตุ้มน้ำค่ะ ซึ่งตัวตุ้มน้ำสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่บริเวณหน้าเครื่องค่ะ โดยเราก็จะปรับตุ้มน้ำนะคะ หรือลูกน้ำเนี่ยให้อยู่ภายในบริเวณวงกลมตรงกลางค่ะ เพื่อให้ตัวเครื่องชั่งนะคะ ได้แนวระดับที่เหมาะสมสำหรับการชั่ง เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการชั่งค่ะสำหรับการปรับตัวตุ้มลูกน้ำนะคะ ก็จะสามารถปรับได้โดยการหมุนบริเวณฐาน ของตัวเครื่องชั่งค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวสกรูนะคะ หมุนได้ทั้ง 4 ด้านค่ะ เดี๋ยวเราลองหมุนกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราปรับตัวตุ้มลูกน้ำให้อยู่บริเวณตรงกลางวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเสียบปลั๊กและเปิดเครื่องชั่งค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากดเปิดปุ่มเปิดตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องชั่งค่ะ ก็จะมีเวลาทั้งหมด 30 นาทีนับถอยหลังเพื่อเป็นการเตรียมเครื่องนั่นเองค่ะ หลังจากผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ ตัวเครื่องชั่งก็สามารถเริ่มใช้งานได้แล้วค่ะสำหรับการใช้งานครั้งแรกหรือเมื่อเราไม่ได้ใช้เครื่องชั่งนานๆนะคะ แนะนำว่าเราควรทำการสอบเทียบเครื่องชั่งก่อนค่ะ โดยเราจะมาดูวิธีการสอบเทียบของตัวเครื่องตัวนี้กันนะคะ ในการสอบเทียบค่ะ เราจะกดปุ่มแคลค่ะ คือปุ่มนี้ค้างไว้ 3 วินาทีค่ะ จะขึ้นแคล D5 นะคะ แล้วก็จะขึ้นตัวน้ำหนักที่เราต้องใช้ในการสอบเทียบค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้ตัว 200 กรัม หรือว่าลูกตุ้มน้ำหนักที่ให้มากับตัวเครื่องในการสอบเทียบค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวเครื่องก็คือทำการสอบเทียบเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ตัวเครื่องชั่งก็พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะคะ แต่ถ้าหากเมื่อเราใช้ไปนานๆ หรือว่าเราทำตัวลูกตุ้มหาย หรือว่ามีตัวลูกตุ้มขนาดอื่นๆเนี่ย เราก็สามารถใช้ในการ calibrate หรือสอบเทียบได้เช่นกันค่ะ โดยเราจะทำการ กดเข้าโหมด cal ค่ะ กดปุ่ม cal ค้างไว้ 3 วินาที แล้วก็กดปุ่ม cal ซ้ำอีกครั้งค่ะ เพื่อทำการเปลี่ยนค่าน้ำหนักของลูกตุ้มนะคะ ก็จะมีใช้ได้ตั้งแต่ 10 กรัม 50 กรัม 100 กรัม 150 กรัม และ 200 กรัมนั่นเองค่ะ เราทำการสอบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัวเครื่องชั่งก็คือจะทำการสอบเทียบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราทำการสอบเทียบเครื่องชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันที่โหมดต่างๆ แล้วก็ปุ่มต่างๆ บริเวณหน้าตัวเครื่องกันเลยค่ะ โดยก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่ม tare ปุ่มโหมด ปุ่ม cal ปุ่มปริ้นและปุ่ม backlight ค่ะ ซึ่งปุ่ม backlight นะคะ ก็จะทำการเปิดปิดไฟ backlight ซึ่งการมีไฟ backlight นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถอ่านค่าของเครื่องชั่งได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับปุ่ม tare นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับทำการหักค่าภาชนะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะชั่งสารใส่บีกเกอร์ โดยที่ไม่ต้องการนำน้ำหนักของบีกเกอร์มาคิดนะคะ เราก็จะทำการใส่บีกเกอร์เข้าไป รอจนค่าน้ำหนักนิ่งและจุดวงกลมหายไปค่ะ ให้เราทำการกดปุ่ม tare เพียงเท่านี้นะคะ เครื่องชั่งก็จะสอบเทียบเป็น0และเราก็สามารถชั่งสารได้ตามปกติเลยค่ะ นะคะเราก็มาดูที่โหมดต่างๆของตัวเครื่องชั่งค่ะ โดยเริ่มกันที่โหมดแรกนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยของเครื่องชั่งค่ะทำการกดปุ่มโหมดค้างไว้ ก็จะขึ้น unit นะคะ ให้กดปุ่ม tare เพื่อเข้าสู่โหมด unit ค่ะ ซึ่งก็จะทำการกดปุ่มโหมดนะคะ เพื่อเปลี่ยนเป็นหน่วยต่างๆค่ะ ก็จะเป็น ออน กะรัต เทล เกรน ออนทรอยค่ะ แล้วก็เป็นหน่วยกรัมนั่นเองค่ะ แต่นี่ก็คือหน่วยที่สามารถเปลี่ยนได้นั่นเองนะคะ ให้เรากดปุ่มแทอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันหน่วยที่เราเลือกค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องชั่งตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีโหมดในการเปลี่ยนหน่วยเครื่องชั่งแล้ว ก็ยังมาพร้อมกับโหมดต่างๆค่ะ ซึ่งได้แก่โหมดการนับ โหมดเปอร์เซ็นต์ และโหมดสำหรับสั่งพิมพ์ค่ะ ซึ่งสำหรับการใช้งานอย่างละเอียดนะคะ แนะนำว่าให้ดูจากคู่มือของเครื่องชั่งทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษค่ะค่ะ หลังจากที่ใช้งานเครื่องชั่งเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการปิดเครื่องถอดปลั๊กและเก็บให้เรียบร้อยค่ะ หากผู้ใช้งานนะคะทำการเคลื่อนที่หรือมีการโยกย้ายเครื่องชั่ง แนะนำว่าให้ทำการปรับตุ้มน้ำและทำการสอบเทียบอีกครั้งก่อนทำการใช้งานค่ะ หากเกิดการหกหล่นของสารเคมีนะคะ แนะนำว่าให้ใช้แปรงขนนุ่ม ปัดผงฝุ่นหรือสารเคมีที่หกหล่นบริเวณรอบๆของสารเคมีค่ะ เพื่อเป็นการถนอมและไม่ทำให้เกิดรอยแก่ตัวเครื่องชั่งค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานและการสอบเทียบเครื่องชั่งดิจิตอลแบบ 4 ตำแหน่ง ยี่ห้อ WANT BALANCE รุ่น FA2004G ค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจในตัวสินค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ gammaco.com ค่ะ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ฟิล์มขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด